อุ้งมันนั่นกับฟุตกจ้าเพื่อนๆอันนั้นก็ปลูกแตงน,ะะนอ้องแค่น้องสองเท้นี่หมดไปแล้วปลูกแตงปลูกแตงสงมัครใส่ดีดีพี่นอ้นอ,งม,ามาองมันตกมาใส่แต่ว่ากับว่าดีแต่ก็แยบเนาะค่ะเนาะ chá, rồi Chà, Anh đang có buộc kén nữa cả nó, trọng theo nè Rất mây là buộc kén Buộc kén rồi nó Buộc lái qua đây Cứ kịch bìa ปูพิ้วไปกัานมันเป่นการต๊ะเฟกันม <Means S 2> <"esh> ีตนเออให้เกซะ nhà cả heo heo cái để nhà Nào, cái thống cái này Nhấp nó còn ngồi một <laughs> จ้าสีลงมิีบยังเนาะค่ะเพื่อนๆเลยเอาคิบปูยู่ปูกินเนาะกันเนาะเอาไว้ทำนี่จ้าเพื่อนๆขอบคุณค่ะโต๊ะเฟ้กันนี่จนีท้องเที่ยวกับเพื่อนๆที่แรกว่าที่ปู่บอกคิบเนาะกันเนาะก็เลยอยากปู่แจง มันต้ันกับปูกพียกนะคะก้นไปแล้วนะจ้าเพื่อนๆอันนั้นกับปูแงกแล้วกนะันเนาะสองแทวนี่ไม้แล้วปูกแงกแงปูแกงกสองปูมันนั่นกับฟัโต ปูเที่ยวอะไรกันมันเหมือนกันมันนี่ก็ที่ปูกแกน่นี่เลยที่หาต้นนะ mà năn cả phật tốc nhà cả heo heo đi xía nhà ổ nhà cả heo nhà anh em cả nó

ผมเทียวอไปกันันกัน เด <The> ี๋ยวเอาเถอะอย่องอปั้นควรจะปลูกผีไปน้ำเนาะกันเนาะเมน,นี่ก็บทิปลูกแค่นี่เลยที่หาต้นจ้าเพื่อนๆอันนั้นก็ปลูกแตงแล้วกันเนาะสองเท้นี่เสร็จไปแล้วปลูกแตงปลูกแตงสอง ต้นใหญ่อมาปูกันต้นใหญ่หรอไมาปูกอนจ้าเพื่อนๆอันนั้นก็ปูกแตงแล้วใ่ไหมสองเถวนี่ไปแล้วปูกแตงปูกแตงสอง cũng muốn ăn cà tốt cái nhà thân leo nó ừ, gì chết đứa <laughs> Ông ghét nhọt ổ thịt phục, như phục vinh. cái gì bố, cái này này, đi hái tổn, ừ, nhà cái heo heo, nhà ốp. ปูกเดี๋ยวกันมั่นัปนมันการคิดปลูกยูปลูกกินอะไรเนาะปลูกไรก็ได้ที่เกิดเบี้ยวว่าไงคนไปมวละเล็กละน้อยเนาะคะ่ะ นี่ก็ทิปูแค่นี้เลยพี่หาต้นแนละ้วพี่แก้ทั้งปนกันไหนงับไปเรื่อยๆเนะาะก่องหงอยมมนสิตังจ้าเพื่อนอันนั้นก็ปลูกแตงแลนะ้วกันเนาะสองแท้วนี่ ไม่แล้วปลูกแตงปลูกแตงสองเท่าเพื่อนๆที่แรกว่าที่ปลูกบวกพริกนะคะเนะาะก็เลยอยากปลูกแตงมันควรกับปลูกบวกพริกนะคะก้นไป้แล้วนะมะไซดีดีพี่น้อง